Realme เก้า ไอ เผยภาพเรนเดอร์ชูจุดเด่นเรื่องแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จที่เร็ว หกสิบห้า วัตต์ ชิปเซ็ต Snapdragon หกแปดศูนย์ และหน้าจอ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ รุ่นเปิดตัวเร็วๆนี้นะ เปิดตัว OPPO Reno เจ็ด Pro League of Legends Edition ตัวเครื่องดีไซน์ใหม่พร้อมกับอุปกรณ์เสริมสุดเก๋ไก๋เลยทีเดียว OnePlus Nord สอง ห้า จี สีใหม่ Blue Heart สมาร์ทโฟน เอ ไอ Live Flagship จำหน่ายแล้วนะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือรุ่นเดิมนั่นแหละแต่มีสีใหม่ออกมา Xiaomi ที วี อี เอส ห้าสิบ สองพันยี่สิบสอง จะมาพร้อมกับหน้าจอ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ รองรับ Dolby Vision ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ดีจริงๆนะครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในวันสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับพูดข่าวที่คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Realme นะ อันนี้น่าสนใจนะครับ รวมถึงมือถือ Oppo ที่ไปจับมือกับแบรนด์ของเกมด้วยนะครับ สีสันออกมาดูดีเลยทีเดียวครับ แต่ก่อนชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ หลังจากที่ได้มีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Realme เก้า และ Realme เก้า Pro ถูกเปิดเผยออกมาให้เราได้ทราบกันนะครับล่าสุดมีภาพของดีไซน์ชัดๆนะครับของสมาร์ทโฟนน้องเล็กอย่าง Realme เก้า ไอ ถูกเปิดเผยออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัว Realme เก้า ไอ จะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ไอ พี เอส แอล ซี ดี Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ที่รองรับการชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์นะครับ รวมถึงจุดเด่นนะครับของกล้องถ่ายภาพที่ให้ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์การรับภาพของ Sony อย่างไรก็ดีในขณะนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมออกมามากมายแต่อย่างใดนะครับ เป็นแค่ข่าวหลุดออกมาเท่านั้น ไว้ถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อกันที่ข่าวหนึ่งครับ มาพูดถึง OPPO Reno เจ็ด Series ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศจีนไปในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ยังไม่ทันไรนะครับ Oppo ก็เปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นพิเศษที่เอาใจสาวกเกม โมบา อย่าง OPPO Reno เจ็ด Pro League of Legends Edition นะครับที่คราวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวเครื่องที่มีสีโทนตัวละครของแม่สาวปืนนะครับ เจ แถมยังมีอุปกรณ์เสริมเท่ๆนะครับในธีมเดียวกันออกมาด้วย Oppo ไปจับมือกับ Radio Game นะครับผู้พัฒนาเกม League of Legends มารอบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการไปใช้ใน Oppo Find เอ็กซ์ สอง และ Oppo Watch นะครับ League of Legends Esport World สองพันยี่สิบ Edition นะครับ อันนั้นก็สวยงามดีแต่คราวนี้เนี่ย OPPO Reno เจ็ด Pro League of Legends Edition เนี่ยไม่รู้ว่าทำไมนะครับเกาะกระแสอนิเมะหรือเปล่านะครับบน Netflix ได้มีการเปลี่ยนกล่องนะครับแล้วก็ดีไซน์สวยงามจริงๆ เอาตัวละครที่จุดเด่นของตัวเกมเนี่ยมาใช้นะครับ โดยเขาจะมีสีฟ้าตัดกับม่วงเนาะแล้วก็จะมีโลโก้แซปเข้าไปด้วยนะครับอยู่ตรงกลาง ส่วนทางด้านขวาก็จะมีตัวโลโก้ League of Legends แปะเอาไว้นะครับ สเปคของ OPPO Reno เจ็ด Pro League of Legends Edition ก็จะไม่แตกต่างกับรุ่นปกตินะครับ แต่จะมีในรุ่นของรุ่นท็อปก็คือ RAM สิบสอง กิกะไบต์ ความจำ สองร้อยห้าสิบหก พร้อมกับธีมนะครับ แล้วก็เสียง notification ต่างๆ ที่เอามาใช้จากเกม LOL นั่นเอง นอกจากนี้นะครับยังสามารถที่จะเล่น LOL Wild Rift นะครับ ปรับ frame rate ได้ เก้าสิบ เฮิรตซ์อีกต่างหากด้วยสำหรับของแถมนะครับก็จะมีในหลายส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นตัวกล่องเนี่ยที่จะเป็นรูปทรงจรวดนะครับ Super Mega Dun Rocket นะครับเป็นท่าไม้ตายของตัวละครเขา แล้วก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะครับเป็นคล้ายๆสร้อยคอเนาะแล้วก็จะมีสายชาร์จที่เป็นลายหัวใจนะครับมีหนังสือคู่มือติดจรวดมาด้วยนะครับโดยรวมน่าสนใจมาก OPPO Reno เจ็ด Pro League of Legends Edition เนี่ยจริงๆน่าจะเป็นจุน Edition มากกว่านะครับแล้วก็จะเริ่มวางขายในประเทศจีนตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคมเป็นต้นไปในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทนะครับ ส่วนจะวางขายในประเทศอื่นไหมต้องรออัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ OnePlus ของประเทศไทยนะครับได้มีการเปิดตัว OnePlus Nord สอง ห้าจี เป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจ และล่าสุดเขามีสีใหม่นะครับที่เป็นสีฟ้าๆนะ Blue Half เป็นสีฟ้าสดใสนะครับ เป็นรุ่น RAM แปด กิกะไบต์ ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ จุดเด่นของเจ้ารุ่นนี้ก็คือชิปเซตแหละที่เป็นค่ายของ MediaTek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย เอ ไอ นะครับ เข้ามาพร้อมกับเทคโนโลยี เอ ไอ นะ แล้วก็จะมี Enchant Gamepad Gameplay นะครับ ที่ใช้ร่วมการเล่นเกมได้ กล้อง เอ ไอ Camera ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ มี โอ เอส กันสั่นของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก แล้วก็มีในเรื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ Optimize Display นะครับ การปรับในเรื่องของภาพหน้าจอนะ ก็ช่วยได้ด้วยนะครับแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ วาร์ปชาร์จ หกสิบห้า วัตต์ รองรับ ห้าจี Oxygen โอ เอส สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ ตอบสนองได้ไว ในรุ่นของ RAM แปด กิกะไบต์ ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ในสีใหม่สีนี้นะครับ สามารถซื้อได้ทางออนไลน์ก็คือ Lazada Shopee และ Dishop นะครับ ใครสนใจก็ลองไปจับจองกันได้นะครับ มาต่อที่อีกรุ่นหนึ่งก็คือทีวีละ เรามาในเรื่องของทีวีละ Xiaomi เตรียมเปิดตัวทีวีนะครับ Smart ที วี รุ่นใหม่ Xiaomi ที วี อี เอส ห้าสิบ สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ ในประเทศจีน โดยจะมาพร้อมกับจอภาพแบบ สิบ บิต ขนาด ห้าสิบ นิ้ว ความละเอียด โฟร์ เค สนับสนุน เอช ดี อาร์ และ Dolby Vision นะครับ ให้ความสว่างสูงสุดถึง หกสิบ นิต และสามารถที่จะปรับความสว่างได้ถึง สี่พันเก้าสิบหก ระดับเลยทีเดียว Xiaomi ที วี อี เอส ห้าสิบ นะครับ สองพันยี่สิบสอง มีจุดเด่นในเรื่องของสีสันที่แม่นยำนะ โดยจะอาศัยอัลกอริทึมนะครับ ซ่อมแซมลดส่วนที่ข้อผิดพลาดนะครับ ด้วย เอ ไอ ต่างๆ ทำให้สีสันของภาพเนี่ยสวยงามมากขึ้น และเขายังบอกอีกว่าตัว Xiaomi ที วี อี เอส ห้าสิบ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยทำงานอยู่บน เอ็ม ไอ ยู ไอ for ที วี สามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งประมวลผลด้วยชิปเซ็ต MediaTek เอ็ม ที เก้าห หกสามแปด พร้อมกับไมโครโฟนระยะไกลนะครับสำหรับการควบคุมเสียงสามารถสั่งจองได้แล้วนะครับในประเทศจีนในราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าราคาไม่แพงสำหรับทีวีนะครับและเพื่อนล่ะครับสนใจโทรศัพท์มือถือรุ่นไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นตัว realme เก้า ไอ หรือ OPPO League of Legends Edition นะครับน่าสนใจทั้งหมดทุกรุ่นเลยโดยเฉพาะตัวกล่องที่แถมมาให้สวยจริงๆนอกจากนี้ยังมีสมาร์ททีวีในราคาหมื่นต้นๆถ้าวางขายในไทยก็ถือว่าขายได้ดีแน่นอนนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ครับก็จากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะกด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีและคลิปเราต่อไปช่องเราเป็น Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆวันนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย